ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับไมค์ gunplamore Channel นะครับวันนี้ก็ไมค์ก็มีกันพลาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นงานของ JMS นะครับกับ Zeta Gundam ทรี นะครับผมตัวนี้ ก็ เพิ่งได้มาเมื่อสักวันสองวันที่ผ่านมานะครับแล้วก็เพิ่งจะประกอบเสร็จไปเมื่อคืนนี้นะครับก็ตัวนี้ผมได้มาในราคาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะเพื่อนๆนะครับก็ใช้โค้ดส่วนลดไปในแอปส้มนะเพื่อนๆตัวนี้ ก็เป็นตัวล่าสุดของ JMS นะครับที่ออกมาคู่กับ Gouf นะครับ Gouf Custom แต่ว่า Gouf นั้นยังไม่มานะเพื่อนๆตอนนี้มีแต่ Zeta ที่กำลังเข้ามานะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็ได้ตัวนี้กัน เกือบทุกคนแล้วล่ะที่สั่งและ pre-order ไปนะผมตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็นงานจีนนะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับ Zeta Gundam ทรีตัวนี้นะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ออกมาได้ดีมากๆเพื่อนๆแล้วก็ <coughs> ประกอบ ดีมากพลาสติกก็ถือว่าดีนะครับผมนะฮะ จุดขยับก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะฮะแต่ตัวนี้ขอติอยู่อย่างเดียวนะเพื่อนๆนะครับขอติอยู่อย่างเดียว เก็บเกรดเยอะมากนะครับเอาง่ายๆผมใช้เวลาในการเก็บเกรดตัวนี้ไปอ่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งนะครับเป็นตัวอื่นนะที่ประกอบเสร็จก็ไม่เกิน สองสาม ชั่วโมงนี่ก็เสร็จแล้วอันนี้ประกอบตั้งแต่สามทุ่มครึ่งจนถึงเที่ยงคืนนะเพื่อนๆ เที่ยงคืนครึ่งอ่ะผมเก็บเกรดไปแบบตัดไปแล้วก็ แผงไหนผมเก็บเกรดทุกแผงเนี่ยโอ้โหแบบพลาสติกเนี่ย เศษพลาสติกเนี่ยเต็มโต๊ะเลยเพื่อนๆโอ้โหแบบเก็บเกรดเพลินนะแทบจะหลับแต่ยังกลับมาได้เพื่อนๆตัวนี้ถือว่าคนที่ชอบเก็บเกรดนะมันแน่นอนเพื่อนๆมันแน่นอนนะครับเปิดหนังเปิด YouTube ดูด้วยตัดเกรดด้วยเพลินนะครับนะฮะ ก็ถือว่า <laughs> ก็ท้าทายดีนะผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ตัดเกรดเยอะขนาดนี้มาก่อนนะเพราะว่าปกติงานกันพาที่เกิดทั่วๆไปอ่ะถึงจะเป็นงานจีนกันนะมันก็ไม่ได้เก็บเกรดเยอะเท่านี้ไอ้ตัวนี้นี่ตัดแผงไหนปุ๊บเสร็จปุ๊บเกรดโผล่เกรดโผล่เกรดโผล่แบบแล้วโผล่อย่างยาวนะเพื่อนๆนะก็ตัดกันเพลินดีแต่ก็สนุกดีฮะทำไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ไม่ได้รีบอะไรนะทำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับก็ถือว่าตัวนี้ก็โอเคนะครับตัวนี้ผมไม่ได้แปะสติกเกอร์เพื่อนๆเพราะว่า สติกเกอร์ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยสภาพมันอยู่ในกล่องที่ผมได้มาอย่างนี้เลยเพื่อนๆแล้วผมไม่เลยไม่อยากแปะแล้วมันบางมากเพื่อนบางเฉียบเลย บางเป็นกระดาษ เอ สี่ เพื่อนๆตัวนี้นะครับผมก็เลยต่อดิบแล้วก็ใช้แค่สติกเกอร์ตรงส่วนตรงที่เป็นดวงตากับตรงเซ็นเซอร์หัวนะครับแล้วก็เป็นตัว สติกเกอร์แปะตรงเอ่อ เอ่อกล้องของปืนนะครับผมตรงเซ็นเซอร์ของปืนนะนะครับตัวนี้ก็ ดีนะผมว่าประกอบดีอยู่แต่ว่าอย่างที่บอกไป ต้องเก็บเกรดกันนานหน่อยเพื่อนๆนะครับนะฮะแล้วก็ มีอยู่จุดหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นกันทุกคนคือแขนข้างขวาหลวมด้วยเพื่อนๆ แขนข้างขวานะครับ จุดนี้ หลวมด้วยเพื่อนๆเห็นไหมผมหมุนก็หลุดแล้วเนี่ยหมุนปุ๊บหลุดแล้วเนี่ย หลุดง่ายมากนะครับอันนี้ขอติเลยนะครับข้อที่สองนะคือแขนขวาเนี่ยทำมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่จุดอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงก็อยากจะมีจุด ที่ต้องห่วงคือเข่าเนี่ย แหลมมาแล้วก็บางด้วยก็เพื่อนๆก็ระวังหน่อยนะจะไปโดนนะโดนนี่หักเลยนะ นะครับ ส่วนหัวก็ หมุนได้เอ่อประมาณนี้มันอยู่ในแค่นี้เพราะว่ามันติดตรงคางนะเพื่อนๆคางมันแหลมนะฮะตรงแก้มมันนะแก้มมันแหลมเลยหมุนได้แบบไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าไม่ไม่ใช่ปัญหาในการเล่นนะเพื่อนๆนะครับ นะฮะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆก็ถือว่าเขาทำมาดีอ่ะแขนเขินก็หนึบดีนะครับ นะถ้าไม่ติด backpack หลังนั่นก็คือหมุนได้นะหมุนได้รอบไปเพื่อนๆเอวก็ปกติเพื่อนๆมันก็หมุนได้นะครับหมุนได้ปกติก้มได้นิดหน่อยเพื่อนๆนะฮะก้มได้นิดหน่อยนะ นะครับมันเป็น transformable นะมันสามารถแปลงร่างได้นะครับแล้วก็ข้อต่อข้อพับแขนก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมประมาณนี้นะครับ ส่วนช่วงช่วงไหล่นะครับอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะบอบบางนะครับอย่าไปแรงมากแรงมากเดี๋ยวหักนะเพื่อนๆนะครับกับยกได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยกปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ นะครับขา เดี๋ยวดูขาอ่ะ ก็เตะได้ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ งองออ่าแล้วก็เตะได้ขึ้นได้อ่าอ่ะเดี๋ยวงอให้ดูอีกทีงอให้ดูอีกทีอ่ะอ่าประมาณนี้ เท้าก็นิดหน่อยเพื่อนๆนะครับเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะพอเล่นได้ผมเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นหุ่นที่ต้องแปลงร่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรกระโปรงก็แยกชิ้นซะนะเพื่อนๆ กระโปรงเนี่ยในในแผงเนี่ยคือเขาเขาแยกชิ้นมาให้ละเราแค่ตัดนิดเดียวมันก็หลุดเอานะเพื่อนๆนะ ไม่มีอะไรมากแต่แขนขวาเนี่ยหลุดง่ายนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องแขนขวาไม่เป็นไรนะครับเพราะคงประกอบเสร็จแล้วก็นอนกล่องคงไม่เล่นอะไรมากมายเพื่อนๆนะครับ นะฮะ backpack หลังก็ รายละเอียดของตัว backpack เนี่ยดีนะเพื่อนๆเส้นสายมาให้อย่างเต็มๆเลยนะครับ นะครับแต่ก็ค่อนข้างจะตื้นนะครับไม่ลึกไม่คมเหมือนงานแท้เพื่อนๆนะครับเส้นสายแต่แต่มันก็ถือว่าโอเคแหละราคาแค่นี้นะครับ นะครับ เท้าเธอเพื่อนๆนะครับท่อไอพ่นนะครับท่อไอพ่นนี่ก็พยายามดันให้มันแน่นๆหน่อยเพื่อนถ้าเกิดดันไม่สุดนี่มันก็หลุดนะพยายามดันให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ ดันเข้าไปเลยเพื่อนๆไม่เป็นไรให้มันให้มันอยู่เข้าไว้นะครับนะฮะ นะครับกระโปรงข้างๆก็หมุนได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูอาวุธบ้าง part อาวุธนะครับ อาวุธที่ให้มาแต่ถือว่าราคาเนี้ยสอง สองร้อยกลางๆนะเพื่อนๆถ้าใส่โค้ดอะสองร้อยกลางๆมันก็ มันก็โอเคอ่ะเพื่อนๆเล่นได้แหละนะครับ แล้วมันให้ detail มาคมขนาดนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูสติกเกอร์ดีเทล decal น้ำอ่ามันแบบนี้ ก็ยับมาเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับใครเจอร้านดีหน่อยก็กล่องคมนะใครเจอร้านแย่ๆอย่างผมก็กล่องยับมานะฮะ อันนี้โล่เพื่อนๆโล่อ่า เราติดข้างแขนอย่างนี้ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ติดอันนี้เข้าไปแทนนะเพื่อนๆแล้วก็ <coughs> Beam Saber สองเล่มนะเพื่อนๆ ปืนไรเฟิล beam rifle นะครับชักเข้าชักออกได้ไม่มีไม่มีฝืดนะครับพอดีพอดีนะครับ อ่ะพอดีพอดีเนี่ยผมก็ติดสติกเกอร์อันนี้ไปสีเขียวๆไปนะครับ นะครับ แล้วก็ Mega Beam Launcher โอ้อันนี้อย่างใหญ่เพื่อนๆเล่นได้ด้วยเห็นไหม เล่นได้โอ้ part อาวุธเนี่ยเขาทำดีเพื่อนๆรายละเอียดอ่ะดีมาก นะครับรายละเอียดของอาวุธดีในกล้องอาจจะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่า ไฟผมไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ กางออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อให้หุ่นสามารถจับแบบนี้ได้นะเพื่อนๆนะจับเอามือมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะมันจะมีด้ามอยู่นะก็งัดด้ามออกมาแล้วก็จับนะครับผมนะฮะ คือตัวนี้ถือถือถือปืนเนี้ยแขนไม่ตกนะเดี๋ยวผมมีรูปตอนท้ายคลิปให้ดูนะครับผม นะครับถือปืนเนี่ยไม่ตกนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะมันต้องเข้าจุดของมันมันถึงจะไม่ตกนะถ้าเกิดเราถือไว้เฉยๆแบบไม่เข้าล็อกมันมันก็ตกแต่ว่าถ้าเกิดเราถือ จัดท่าให้มันดีๆหน่อยมันเข้าแล้ว มันสามารถถือปืนได้ไม่ร่วงอ่านะครับเพราะว่าไอ้ตรงไหล่สองข้างนี้มันยืดเข้าเลื่อนออกได้นะเพื่อน อ่ะหลายคนที่มีงานแท้รู้แล้วล่ะนะครับผมมีแล้วล่ะผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้แล้วว่ามันมันถือได้ไม่ได้นะแล้วก็มีฐานใส ฐานใสที่ เป็นรูปกันดั้มนะเพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นรูปกันดั้ม อ่าเออแถมฐานใส่มาให้แล้วก็แถมฐานอีกอันมาให้เป็นฐานปกติเพื่อนๆนะครับ ไม่เดี๋ยวไม่ดูนะเพราะเก็บไว้ไหนไม่รู้นะฮะก็มีประมาณนี้เพื่อนๆผมคิดว่าตัวนี้ดีนะ ติดอยู่แค่สองเรื่องคือเรื่องของการเก็บเกรดที่เก็บเกรดกันเพลินนะแล้วก็เรื่องของแขนขวาที่มันอ่อนนะเพื่อนๆที่มันหลวมนะอื่นก็มีอะไรครับเส้นสายมันดีผมก็ต่อดิบไม่ติดสติกเกอร์เพราะว่าอย่างที่บอกสติกเกอร์มันบางมากแล้วก็ สติกเกอร์บางอันเนี่ยผมก็ดูแล้วมันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าจุดที่จะติดนะฮะก็เลยผมก็เลยไม่ติดก็เลยปล่อยอย่างเงี้ยปล่อยเซอร์เงี้ยเนี่ยปล่อยให้มันขาวๆชมพูอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าต่อดิบก็สวยแล้วนะเพื่อนๆก็ไปตัดเส้นนิดๆหน่อยๆก็หรือจะไปหาสติกเกอร์ decal มาเพิ่มก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับนะฮะ ก็ คนที่มีใครที่สนใจก็ลองไปหาดูกันได้ ตอนนี้มีจำหน่ายกันทุกแอปใน ทุกร้านในแอปส้มนะฮะ รู้สึกมากแม่งร้านในแอปส้มนี่ร้านมันก็คนขายคนเดียวกันนะ แต่เปลี่ยนชื่อร้านเฉยๆนะครับผม อ่ะอ่ะให้ดูใบต่อเนี่ยใบต่อเป็นอย่างนี้ อ่ะใบต่อ ใบต่อก็เป็นตัว อันนี้ก็เป็นเซต้าสีปกติ แต่ข้างล่างจะเป็นสีนี้ อ่าเซต้าทรีเซต้าทรีอ่า ฮะ ดีมันแถมถาดนี้ให้อันด้วย เออ เข้าท่าดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับคนที่สนใจก็ไปหากันดูได้ในร้านร้านในร้านค้าที่เพื่อนๆนะ เคยเห็นในแอปส้มนะก็ไป เลือกกันได้เพราะมีเลือกกันได้เพราะว่ามีอยู่สีเดียว <laughs> มีอยู่สีเดียวนะเพื่อนๆไปหาดูอ่ะประมาณนี้วันนี้ก็ หมดแล้ว เดี๋ยวไว้รีวิว Strike Mighty Strike Freedom ดีกว่าผมได้มานานแล้วผมยังไม่ได้รีวิวเลยจนหนังนี่มันออกจากโรงไปหลายเดือนนะจนเข้าเน็ตฟง Netflix แล้ว นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันนะฮะ เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะประกอบแล้วก็จะมากลับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่ารีวิวตัว Mighty มันช้าหรือเปล่ามันช้าแล้วคนอื่นเขา รีวิวกันไปหมดแล้วอะนะครับ ผมได้มายังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ได้มาก็อยู่ในกล่อง อ่ะประมาณนี้ก็ขอบคุณที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องไมค์ gunplamore ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับเจ้า เอช จี นะครับ JMS-ZETA(Bootleg ทรี ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันในคลิปต่อไปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ Zeta ทรี บุยบุย